ปลาครับปลา ปลามาอีกแล้ว ปลาตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เบ้งเบ้งเลย ตัวเบลเลอร์เบลเลอร์ตัวสามสิบกิโลขายถูกถูกโอ้จอดขายตรงนี้ดีกว่า เออ เออ เอาปลาลงก่อนเว้ย โอ้โหตัวใหญ่เว้ย แต่ยกเอาขึ้นได้ไหวเปล่าวะ โอ้โหยกไม่ไหว เฮ้ย ต้องหาคนช่วยเว้ย ปลากังโง่มันติดอวนมาโอ้ยกปลาหน่อย มาทีมาทีมาช่วยยกปลา โอ้ช่วยวานวานหน่อยวานหน่อย โอ้โอ้ โอ้ย ตัวเบลเลยเลยดูดูดูหามา วางขายมันโต๊ะนี่แหละเอา โอ้ย ตัวเบ้งเลยอะ
อ่าแล้ว
โอ้นี่นี่ขายห้าร้อย
ขายขายยังไง
ซื้อไหมซื้อไหมห้าร้อย
ซื้อซื้อซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาลูกค้าอีกอีกคนหนึ่งใครจะมาซื้อมั่งดู โอ้โห เดี๋ยววางขายก่อน ตัวห้าร้อย
อืม
นี่ปลากังโง่นะเนี่ยเขาเรียกปลากังโง่
อ่า
ตัวยาวแบบนี้เลยอะโอ้กว่าจะดักได้นะมันนานมากอะ ปีนึงอาจจะได้สักตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ ต้องหาลูกค้าเยอะๆ ขายห้าร้อย จะเอาเบาห้าร้อย
เอาเอาครับเอาเอาอืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นู่นมีลูกค้ามาอีกคนนึงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรกดูก่อนเผื่อเขาจะซื้อแพงกว่าเว้ยจะได้ซื้อปลามั่งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน โอ้ โอ้โห
มีปลามาขายมีปลามาขาย
เออ โอ้นี่ปลาอะไรเนี่ยโอ้
นี่นี่
โอ้
นี่
ใหญ่
นี่ปลา
ดูนี่
โอ้โหไม่เคยเห็นเลยเนี่
อะไร
โอ้ปลากระโง่
ย โอ้โห
มันโง่ที่มันติดอวนหมา
โอ้ใช่มันโง่
เออ
ไม่
ถึงมันติด
เออใช่
โง่อ่ะ
อ้วน
อืม
นี่เองดูตัวที่
รอเท่าไหร่
ขายเป็นตัวตัวห้าร้อย
ตัวห้าร้อย
ซื้อไปให้ผัวต้มให้ผัวกินได้
ใช่ใช่จะถือไปต้มให้ผัว
โอ้โห
อืม
ฮะไม่ได้ฉันจะเอาก้อนผมผมผมมาก้อนผมจะเอา
นี่เขาก็จะซื้อไปขายเขาจะซื้อไปหั่นขายได้เป็นพันนะ
ผมจะหั่นขาย
แต่เราขายตัวละห้าร้อย
โอ้นานๆจะได้เจอเนี่ยโอ้โห
อืม
โอ้แย่งกันซื้อใหญ่
แย่งกันซื้อ
แย่งกันซื้ออีก
อันนี้เขาจะซื้อไปหั่นขายได้เป็นพันบาทมีกำไร
อ่า ไปหั่นขาย
ขอเธอขอซื้อเธอฉันจะไปต้มให้ผัวฉันเนี่ย
อืม
แล้วเองจะเอาหม้อที่ไหนต้ม
ผัวอยากกิน
โอ้
หม้อใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
<laughs> โอ้โม่เออ
นี่นี่กระทะใบบัวที่วัดมี
เอาจะไปยืมกระทะไปบัวที่
อ่า
ใช่ใช่ไปต้ม
วัด โอ้
<laughs>
ให้ต้มซุปเปอร์เลยกระทะใบบัว
โห โอ้
ซุปเปอร์
ใหญ่ๆ
อ่า
อืม วัดจะให้ยืมเปล่า
เอานะ น่าจะมีน่าจะให้ยืมแหละหม้อลูกใหญ่ๆ
เออ
โอ้ทำอะไร
ไม่มี
อ่า
กันนะทำอะไรกันเหรอ
โอ้ย มีลูกค้ามาอีกคนเว้ย
เนี่ยมาคนอีกแล้วอ้าว
โอ้ทำอะไรเนี่ยขายอะไรกันขายอะไรกัน
อืม มาเลยมาดูมาดู
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยปลาอะไรโอ้โห
อู้ ปลากระโง่อ่ะได้มาจากเขื่อนยางชุมนะเนี่ย
อ้าวไม่เคยเห็นปลาอะไรใหญ่กว่านี้เลย
โอ้นานๆจะได้ทีขายขายโอ้
โอ้โห ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อย
โอ้ฉันเอาเองฉันเอาเองตัวเนี้ยโอ้โหนานๆเห็นแล้วเนี่ย
เอาแน่นะ นี่ก็นี่เขาก็จะเอานี่ก็จะเอาอันนี้จะเอาไปให้ผัวเขา
จะไปต้มจะไปต้ม
ต้มต้มเขาจะไปยืมกระทะวัด
อ้าว
ผมจะไปหั่นขาย
แล้ว อันนี้จะเอาไปหั่นขาย
โอ้โอ้ให้ฉันเถอะฉันฉันเอาเองตัวนี้ฉันเอาเองโอ้
อ่า
เฮ้ยก็ตกลงกันเองตกลงกันเองจะขายใครอ่ะ
โหใหญ่มากเลย
อืม
ฉันเอานะตัวเนี้ยฉันเอาแล้วแหละโอ้
อืม
โอ้นานๆที่ฉันก็จะเจอฉันจะไปต้มให้ผัว
ฉันเอา
อ่
อ๋อเราจะขายบอกจะ
ฉันจะไป
า
เอาไปต้ม
ต้ม
เออ
ให้ผัว
ฉันเอาแล้วฉันเอาตัวเนี้ยฉันเอาก่อนฉันเอาแล้ว
เอานี่ก็จะเอาไปขาย
อันนี้ก็จะเอาเอาไปขาย
อืม
โอ้ไม่รู้แล้วฉันเอาแล้วฉันเอา
หั่นขาย
เดี๋ยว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 โอ้ตกลง
อ๋อ
เธอซื้อ
ฉันเอาเอาเองอ่ะห้าร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อย
อ่ะ
เออเอาตังค์มา
เดี๋ยวเย็นนี้มาเอาเลย
โอ้
เย็นนี้เย็นนี้มาเอาเลยฉันให้ตอนเย็น
อะไร ตอนเย็นทำไมอ่ะเราจะใช้ตังค์ตอนเที่ยง
ตอนนี้ไม่มีเอามาเอาตอนเย็นมาตอนเย็นมาเอาได้เลย
อะไรวะ
เอาแล้วไปแล้วฉันเอาไปแล้วนี่นี่
เซ็นเซ็นเอา
อ่าอ่า
นี่นี่
เงินสด
อ่านี่
เอา
เออฉันเอาแล้ว
เงินสดอ่ะ
เอ้า
เนี่ยตัว
อ่า
เอ้าจะเอา
นี้ฉันเอา
นี่
ยังไง
ยังไง
เงินสดไหม
นี่เงินสดเลยเหรอ
อ่าอ่า
เงินสดเนี่ยจะซื้อไปต้ม
โอ้โหโอ้อยากอยากได้
อ่า
โอ้
กิน
ได้เงินสดดีกว่าเฮ้ย
ยฉันเอาแล้วฉันเอาแล้วฉันเอาแล้ว
นี่
ฉันเอาแล้วไป
เงินสด
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วฉัน
เออ
เดี๋ยว
เอาแล้วฉันเอาไปบ้านแล้ว
เออสมน้ำหน้า เงินอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าอื่นเซ็นนะ
สมน้ำหน้าเงินสดไม่เอาไหม
ไม่ไม่หาไม่นะ ไม่หามนะ
อ่า
ฉันเอาเองฉันเอาเอง
ลากเอา
อ่า
ไปแล้วฉันเอา
ไปเองเลย
เอ้
แล้วฉัน
ลากไปเอง
ยเงิน
เอาแล้วฉันเอาเอง
เลย
เงินสดไม่เอา
เอ้า
เอาแล้ว
นี่
เนี่ย
เงินสดไม่
นี่ช่วยนี่ช่วย
เอาเออ
เอา
ฉันเอาเอง
จะเอาเงินเองวะ
อ่าเออเงิน